รีวิวภาพยนตร์ Deep Cover ภารกิจด้นสดปลดล็อก skill รั่ว ดำดิ่งชวนขำกับสายตำรวจการละคร นับว่านานทีปีหนจะได้เสพสุขกับคอนเทนต์หนังสัญชาติอังกฤษแท้ๆ ที่พกลีลาการเสียดสีและเหน็บแนมสังคมออกมาสักเรื่อง และล่าสุดก็เป็นคิวของ Deep Cover ภารกิจด้นสดปลดล็อก skill รั่ว ที่นับว่าเป็นหนัง original British ที่มาด้วยท่วงท่าไปเรื่อยๆของลีลาการแสดงที่ทำให้คนดูได้สัมผัสเห็นความไปเรื่อยๆของพวกเขาที่ก้าวไปสู่วังวนแห่งโลกอาชญากร ซ้ำยังมาพร้อมกับทัพนักแสดงลีลาตัวท็อป เรื่องราวของหนุ่มสาวที่รู้สึกว่ายังไม่เคยสัมผัสอะไรที่เรียกว่าความสำเร็จเลยสักครั้งในชีวิต แคทเป็นเทรนเนอร์สอนการแสดงตลกด้นสดที่ยังไม่เคยมี masterpiece ของตัวเอง มาลอน หนุ่มที่พกพรสวรรค์ทางการแสดง แต่กลับไร้โอกาสให้เฉิดฉาย และฮิว พนักงานออฟฟิศที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าสังคม พวกเขาได้กลายมาเป็นนักแสดงด้นสดที่มาเป็นสายให้กับตำรวจแบบข้างๆ cool ๆและได้นำ skill การแสดงเข้าไปตบตาพวกแก๊งอาชญากรใต้ดินในกรุงลอนดอน ชนิดที่ไม่ต่างกับเข้าไปกระตุกหนวดเสือ ทอม คิงสลีย์หวนกลับมาสร้างหนังในรอบเกือบสิบปี หลังจากที่หันไปเอาดีในงานกำกับซีรีส์ดังอยู่หลายเรื่อง ที่มาพร้อมกับดีมทีมมือเขียนบท ระดับเทพที่นำโดยคอลิน เทวาโล ผู้กำกับหนังชุด Jurassic World ที่ต้องบอกเลยว่า Deep Cover เรื่องนี้ไปได้แหลมแจ๋วแมว เพราะบทหนังเป็นหลักเป็นอันโดยแท้ แม้ว่าจะเป็นหนังตลกสไตล์ British ที่มักจะเต็มไปด้วยมุกขบขำที่ลุ่มลึกไปสักหน่อย แต่บอกเลยว่าลีลาเรื่องนี้เนี้ยแบบจัดจ้านไม่เบา พล็อตเรื่องอาจจะไม่ได้สดใหม่เท่าไหร่ ร้อยเรียงมาแบบง่ายๆ กับประเด็นของคนขี้แพ้ที่กำลังจนตอกที่จับพลัดจับผลูมารับงานเป็นสายสืบ ออกมาเป็นหนังที่มีลักษณะเหมือนบัดดี้คู่หูสืบสวนสอบสวนแบบชวนงงงวย แต่ยังสอดแทรกมาด้วยมุกตลกแบบชาวอังกฤษ ที่อาจจะไม่ได้โจ่งแจ้ง แต่เต็มไปด้วยคารมที่เก๋ๆกังๆ แต่ชวนสนุกแบบประคับประคองได้ตลอดทั้งเรื่องด้วยภารกิจและเส้นเรื่องที่ชวนติดตามต่อว่าความไปเรื่อยจะไปสิ้นสุดตรงไหนและแบบไหน งานกำกับและองค์ประกอบในการสร้าง Deep Cover อาจจะไม่ได้หวือหวานัก เป็นไปตามมาตรฐานโดยทั่วไปของหนังจากอังกฤษ ท่วงท่าลีลาอาจจะไม่โดดเด่นอะไร งานแอคชั่นก็ไม่ได้เป็นไฮไลท์ของเรื่อง แต่คงต้องบอกว่า part การแสดงของเรื่องนี้และนักแสดงต่างหากที่เป็นจุดเด่นที่จะช่วยทำให้หนังไปได้ตลอดรอดฝั่งได้อย่างสมบูรณ์ดี แม้ว่ามันจะยังแค่เกือบจะไปสุดทางเท่านั้น ไบรซ์ ดัลลัส ฮาวเวิร์ด ออร์แลนโด บลูม กับนิก โมฮัมเหม็ด กลายเป็นการแท็กทีมทำการแสดงที่ลงตัวกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าคาแรคเตอร์ของพวกเขาจะถูกจับโยงกันแบบคนละทิศคนละทาง แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์เดียวกันที่ตรงหน้ากลับสามารถจับมือไปด้วยกันได้อย่างออกรสชาติด้วยความที่บทหนังส่งเสริมพวกเขาได้เป็นอย่างดี และพวกเขาจะละเลงมันได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ไม่เพียงเท่านั้น Deep Cover ยังพกทีมนักแสดงสมทบตัวเป้งๆเอาไว้แบบแน่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเอียนแม็กเชน ชอนบีน หรือแพทดีคอนซีดีน ที่กลายเป็นส่วนที่เติมเต็มหนังเรื่องนี้ได้อย่างไม่คาดถึงด้วยนะครับ ด้วยจังหวะและลีลาการแสดงแบบเล่นใหญ่รัชดาลัยของพวกเขาที่ทำให้หนังเข้าสู่โจรกรรมแบบเพี้ยนๆ เรื่องนี้ออกมาได้กลมกล่อมด้วยกลิ่นอายการเป็นคนที่เวียนว่ายอยู่ในวังวนของความขี้แพ้ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ Deep Cover ภารกิจด้นสดปลดล็อก skill รั่ว กลั่นกรองออกมาเป็นหนังที่เต็มไปด้วยความจนตรอกและความหวังของคนธรรมดาที่เพียงแค่อยากจะแสวงหาความสำเร็จในชีวิตเท่านั้น แต่บทพิสูจน์ของพวกเขามันยิ่งใหญ่ชะมัด กลายออกมาเป็นหนังแอคชั่นแห่งโลกใต้ดินที่จับโยงเข้ากับท่วงท่าแห่งศิลปะการแสดง เป็นองค์ประกอบที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ากันได้ แต่หนังเรื่องนี้ด้นสดจับยัดประเด็นนี้เข้ามาได้อย่างเพลิดเพลิน ด้วยบทหนังที่ค่อนข้างหนักแน่นด้วยดี บวกเข้ากับลีลาการแสดงแบบรับมือได้อย่างมืออาชีพของทีมนักแสดง กลายเป็นองค์การด้นสดที่ออกมาด้วยผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจกว่าที่คิด แม้ว่าบางช่วงบางจังหวะมันจะขาดขาดเกินเกินอยู่สักหน่อย แต่โดยรวมก็ออกมาได้อย่างพอใจ และน่าประทับใจกว่าที่คิดเอาไว้ แค่มันอาจจะจับฉ่ายไปสักหน่อย แต่ก็ยังอร่อยอยู่นะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เป็นหนังประเภทตลกแอคชั่นอาชญากรรมนะครับ ก็กำหนดฉายในประเทศไทย สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้นั่นเอง ยังไงไปลองชมกันนะครับสำหรับภาพยนตร์ Deep Cover สำหรับวันนี้ผมพา Power แนะนำภาพยนตร์ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ